ประวัติศาสตร์ วรรณกรรม ปกรณัม ปรัชญา และศาสตร์อื่นอีกหลายแขนงที่ส่งผลต่อการเคลื่อนตัวของศิลปะ องค์ความรู้ที่หมุนเวียนเหล่านี้ถูกนำมาอธิบายพื้นฐานของความเป็นมนุษย์และวัฏจักรกลไกของโลก กระบวนการสร้างงานของ PAT YINGCHAROEN ก่อขึ้นจากการนำชิ้นส่วนวัตถุทางประวัติศาสตร์มาผสานทับซ้อนประกอบกันอยู่ในผลงานศิลปะ ร้อยเรียงเรื่องราวสร้างภาพใหญ่ขึ้นจากองค์ประกอบที่มีเนื้อหาในตัวเอง เพื่อจุดประสงค์ในการแสดงทัศนะต่อประเด็นบางอย่าง ศิลปินนำศีรษะของเฮรา เทพมารดาเทพีแห่งสวงสวรรค์ พวงมาลาประดับแทนสัญญาความศักดิ์สิทธิ์ทางศาสนา ตุ๊กตากระเบื้องเคลือบจากช่วงคริสตศตวรรษที่ 19 มาตัดปะอยู่ท่ามกลางเหตุการณ์การประหารทารกผู้วิมล เป็นการสื่อถึงกรอบนิยามเยาวชนที่ดีตามอุดมคติของรัฐ วาทกรรมหอมหวานที่ละเลงฉากหลังด้วยความรุนแรง ระเบียบบังคับที่จำกัดขอบเขตเสรีภาพ